นี่ นี่คือบ่าวกัน บ่าวกันเราจะพ้อได้ที่ไหน เราจะมาพิสูจน์ความดื้อของ
ต้องการต้องกว่าไม่รู้ต้องกว่าไม่รู้
ไอ้หยังของกวกอ่ะอันนั้นแน่อะไรในสายาบักตอแหล มาพ้อกับบ่าวกันบักตอแหลนะครับ บักตอแหลนี่เราจะจะเจอเขาได้ตามม่านมุ้งข้างประตู
นี่แม่เดียวว่าแต่ตอนนี้
หึ เว้านำเขาก็บ่เว้านำ
เดี๋ยวว่าแต่
เว้านำเขาก็บ่เว้านำเว้ยมันคือบักตอแหล มันไม่อยู่เฉยๆเลยเห็นไหม
ก็
บักตอแหล
ก็เรียบก็เรียบ
อยู่ข้างนอก
นี่มาเต้นจริงเหรอ
ฮะดูความมึนของเขาครับนั่นกวนเขาอีกแล้วสุดยอดเนี่ย
ยิกยิกขึ้นนี่ยิกยิกนี่ยิก
วันนี้ก่อนวันนี้วันนี้
ยิกขึ้น ยิกยิกยิกขึ้น ยิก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 
เอ้ยได้ไหม
เอา เอาเอาเอาอืม
ปัญหาประกันนะปัญหาประกันด้วยล่ะ
อืม เออ
อ่ะหอมก่อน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 เร็ว
เออ
ปัญหาประกันด้วย
มาบักอ่ำ
ปกติเราได้ตามรูกี้โป่มทั่วๆไป
โอ้ย
เขาจะโผล่ตาตีบๆออกมา
ให้ท่านผู้ชมได้เห็น
นี่คือความมึนของ
ก็บอก
บักตาตีบอืมเห็นป่ะครับตั้งแต่มาเนี่ยมันบ่ทันอยู่ซื่อๆอยู่ เอามือออกมา
กินมักลามาเทใส่แก้ว
มานี่แล้วมานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่เอาแต่ก่อน
เอาอุ้มไป ไป
เงินอยู่ใส่มัน
แบ่งแบ่งมัน
หยิบแล้ว
แบ่งน้องนำมันบ่กินมันก็ยากเขายุ่งสิล่ะแม่
อามาเนี่ย
น่ะ
ไอ้หนังนี่อ่ะ
แบ่งแบ่ง
กวนเขาไปหมด
ยาไม่หนังนี่
อ้าวอ้าวมาไม่มีหมองแกอยู่เลยเนี่ย
เดี๋ยวโจกมาเต้
บ่ทันเหรอเท่นนี่แม่จะบักลาแม่โทรให้เทลงนี่แม่สิกินบ่อีสิตันนั่นน่ะ
เดี๋ยวกูนี่ก่อน
แต่ผู้มัวแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยบักอันเนี่ย
พุ่นอ่ะบักอ่ำพุ่นน่ะเสียวไปหมดนั่งอยู่นี่
อาเจนนี่หนังนี่
นี่เอามือมา
เดี๋ยวก็บักลุงตัวบัดนี้
อาเจนนี่หนังนี่
ตอแหล
อาปากอาปาก
เก็บใจ
อ้าปากยังในมือมันน่ะน่ะใส่ปากมันนี่ในมือมันนี่
นี่ใส่ปาก
เอาใส่ปากก่อนใส่ในมือมันสิหล่นมือมันสิเหี่ยเออนั่นล่ะหยิบกินมันหมดก่อนจังเอาไหม
หนึ่งสอง
เอาบ่เนี่ย
พอมันว่าไปแล้วตัวเฮ็ดงาน
เลย
อย่าลืมกดไลค์แชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ